สวัสดีค่ะแม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาทำ ก๋วยเตี๋ยว คั่วกลิ้งนะคะ คั่วกลิ้งหมูเด้ง ก๋วยเตี๋ยวคั่วกลิ้งหมูเด้งก็มีกระเทียมมีหมูเด้งหมูเด้งนี้เราทำให้สุกแล้วนะคะตั้งน้ำร้อนแล้วก็บีบลงให้มันสุกนะคะ เพื่อง่ายเวลาประกอบนะคะแล้วก็เห็ดฟางค่ะเห็ดฟางหั่นเป็นแว่นอย่างนี้นะคะแม่เนียมจะใส่เห็ดฟางค่ะแล้วก็ ไม่ใช้สลัดนะคะจะใช้บรอกโคลีค่ะบรอกโคลีนะคะจะใช้บรอกโคลีแทนสลัดนะคะ คั่วกลิ้งหมูเด้งค่ะใส่เห็ดฟาง ใช้ไข่2ฟองค่ะ ใช้ไข่2ฟองใช้เส้นวันนี้ ตีไป2ขีดค่ะ2ขีดนะคะเส้นใหญ่นะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่2ขีดเรามาทำกันเลยค่ะ ประการแรก ใช้ไฟกลางนะคะ น้ำมันลงไป ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ ใช้ไฟกลาง เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรนะคะมีน้ำตาลทรายน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็รสดีปลายช้อนชานะคะ ปลายช้อนชาพอ กระทะร้อนน้ำมันร้อนกระเทียมลงค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะใช้ไฟกลาง กระเทียมมีกลิ่นหอมเอาหมูเด้งลง หมูเด้งลงนะคะหมูเด้งนี้เราลวกสุกมาแล้วเห็ดฟางลงไป เห็ดฟางลงไปค่ะ นี่สไตล์แม่เนียมนะคะ แม่เนียมใส่เห็ดฟางนะคะ คั่วกลิ้งหมูเด้ง เห็ดฟาง เอาเส้นลงไปค่ะ เส้นลงไป ให้มันมีกลิ่นหอมนะคะผัดเส้นนะคะ ใครจะใช้หมูหมักหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่แม่เนียมใช้หมูเด้งค่ะ ตีไข่ค่ะ เอาไข่ลงค่ะ ไข่นี้ยีก่อนนะคะ ตีไข่ก่อน ตีไข่ ทีนี้เราก็เอาไข่ลงไปเลยค่ะ ให้มันเคลือบกับเส้นนะคะ ให้ไข่นี้เคลือบกับเส้น ให้ไข่เคลือบกับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ มันก็จะมีกลิ่นไหม้ของกระทะด้วยนะคะ ถ้าเป็นกระทะเหล็กเนี่ยจะดีมากเลย แบบเขาใช้ในห้องอาหารนะคะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ บรอกโคลีลงไปค่ะ บรอกโคลีลงไป อันนี้ผักชีไว้โรยหน้านะคะ ขั้นตอนนี้เราปรุงรสค่ะ รสดีนะคะ ปลายช้อนชานี้นะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะเลยค่ะ น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาว 2-3 หยด ซอสฝาเขียว ผัดให้เข้ากันค่ะ คั่วกลิ้งหมูเด้งใส่เห็ดฟางนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ทำไม่ยากเลย อันนี้ผักชีเราไว้โรยหน้า แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟเลยนะคะ ตักเสิร์ฟเลย ผักชีค่ะ โรยหน้าหน่อย เอาพริกไทยโรยได้นะคะ เอาพริกไทยโรยได้ พริกไทยใส่ได้ แต่แม่เนียมไม่ใส่นะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆ คั่วกลิ้งหมูเด้งใส่เห็ดฟางนะคะ พบกันใหม่เมนูหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ